สามารถพบกับเพื่อนๆพี่ทีเล็กได้นะครับ น้ำหน้าลานจอดรถโรบินสันและทรายมุกดาหารของเราครับ
พอยังเด็กๆจะขึ้นไปเล่นไหมครับ
ยกกันมาทั้งป่านะครับ มากันเลย มาชื่นชมกันได้เลยนะครับผม บัตรในราคาเบาๆนะครับผู้ใหญ่แปดสิบบาทนะครับเด็กส่วนสูงไม่เกินร้อยยี่สิบนะครับสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผม เปิดให้บริการ ตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับผมหนึ่ง
ไม่ได้ไปไหนละเดินไปแล้วแต่สินี่
ถึงสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับผม สาวๆแอบมองอยู่แล้วครับพี่ทีเล็ก
เพชรเอกเพชรเอก
สัมผัสได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับอย่าดึงหางพี่ทีเล็กนะครับพี่ทีเล็กจะล้ม จุดอ่อนของพี่ทีเล็กอยู่ที่หางนะครับผมจะดึงนะครับ
เอา <laughs> มาทางนี้สิเจอน้องหน่อย ครับครับ มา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  มานี่พลเอกเพชรเอก พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้องก็เห็นแล้ว
มาถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปพี่ทีเล็กได้เลยนะครับพี่ทีเล็กใจดีนะครับไม่ไม่ดุนะครับผม
เพชรเอก อ่านอ่าน อ่าน พอแล้วมั้งลูกไป จะไปยิงปืนไหม ไปยัง อ่ะไปสวัสดีทุกคนก่อน
สามารถถ่ายรูปพี่ทีเล็กได้นะครับพี่ทีเล็กไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับมากันเป็น ป่าครับมาทั้งป่า